สวัสดีครับพ่อกับตามดพากินพาเที่ยวครับ วันนี้มาพูลวิลล่า หัวหินครับ ตอนนี้ฝนตกครับ พายุเข้านะครับ นี่มากับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับ มากับเพื่อนๆ ที่นี่มีจะมีบ้านเป็นหลังๆนะครับ แล้วก็จะมีสไลเดอร์ให้ให้น้ำ ตอนนี้ อ่า นะครับ ก็ มีคนมาจองเยอะมากนะครับ รอคิวอยู่นะครับ ครับ อันนี้มันจะเป็นหลังๆหลังๆเลยใช่ไหม
ใช่พี่แต่ว่ามันต้องรอ
อ๋อ
รออะไรนะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันครับ นี่จะเป็นบันไดทางขึ้นบนขึ้นไปนะครับ นี่ นี่นะครับข้างบน บ้านบ้านแต่ละหลังนี่จะ มีเหมือนกันหมดครับ มีสไลเดอร์เหมือนกันหมดทุกหลังเลยนะครับ มีทุกหลังนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะครับพูลวิลล่า search เข้าไปดูได้เลยครับ พูลวิลล่า นะครับ หัวหิน นะครับ ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน นะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังเก็บ กำลังนำของลง ไป แต่ยังไม่ได้ถ่ายครัวเลย นี่จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่ห้องครัว มีตู้เย็น แช่ของ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ
ส่วน
ตอนนี้ไฟติดแล้วครับในทีมงานครับฝนตกหนัก ฝนตกแรงมาก เดี๋ยวเราไปดูในครัวกัน นี่ครับ สาวๆกำลังหั่นครับ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวฟ้าผ่า
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยว
โอ้ยการไม่ต้องขู่แล้วฝนมันตก
รอครู่เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปย่างกันนะครับ ฮะ
ไม่ได้อ่ะ หม้อหาย
นี่ครับ
จานข้าวเขาไปไหนอะ
หม้ออยู่โน่นหม้ออยู่โน่นอยู่ข้างในครัว นี่ครับ
หมูกินข้าว
แม่ครัว ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
น้องน้องกินข้าวหมูกินข้าวเร็ว
ไปไปเร็วๆลุย
ไปไหนเนี่ย เออ
ครับ
อะไร
ไปเรียกออกมาไปเรียกออกมา
เรียกกันง่ายๆนี่
ครับ นี่ครับมาเร็วๆมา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 กินเร็ว น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
มีเซเว่นเท ก็กลับมาเลย ก็ไม่ออกก็ประตู เข้าในแล้ว
ทีมงานครับ
ร้อนมากเลย
มีเดมแล
นี่
อืมดูสิ
แหละกินแล้วร้อนแบบนั้นแหละ
ได้นะ
อร่อย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดู
เลย
หรือไม่ก็น้ำจิ้ม เออหรือไม่ก็น้ำจิ้มไอ้อะไรนะเนี่ยน้ำจิ้มอะไรนะที่ เออ
เก็บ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 นะ
ไหนไหนไหนจิ้มสิจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม
ทำชิ้นไหนหล่นไม่หล่น
เออได้จิ้มจิ้มแบบว่าไอ้นี่เลยนะ
อ่ะ
ฝนมาเข้าเยอะยังเดี๋ยวใส่ชาม
อื ม
มาหลังของเราเนี่ย
มันเด็ดมันจะเค็มเข้าเนื้อตอนที่เราเอาตีนขยี้
อืม
ถ้าชิ้นเนื้อแดงหล่นคุณจะไม่เก็บเลย
เออพี่พี่หมดลูกชิ้นตกพี่หมดก็ไม่เก็บเหมือนกัน
เออ เก็บดูทิ้งหมด
แต่มันแบบนี้ไม่ได้เลยมันอร่อย
เอา
เป็นไงคะคุณมด
แสบตัว
เป็นไงคะคุณฝน คุณกายเป็นไงบ้างคะ เมื่อไหร่จะหยุดรับประทานกันคะ จะชวนเล่นสไลเดอร์ค่ะ
หิวแม่ โน่นโน่นถูกน้องโน่น
อือหือ
หมูครับหมู
ตรงตรงนี้ หลังนู้นนะสไลเดอร์น้ำไหลโจ๊กโจ๊ก
โอ้ของเราทำไมน้ำไหลเบาจัง
ไปดูแล้วทำไมมันเปิดเบา
จาก ให้เขาดูรอบๆ <laughs> เอ้า ไม่ใช่หักแล้วเหรอ <laughs> ถ้าสนใจมาแบบครอบครัวมาได้นะครับ เพราะว่า มีห้องครัวมีอะไรครบเบ็ดเสร็จ ทุกอย่างนะครับ ครบเครื่อง
เอาหา